สี่เดือน
ดึงหน้า facelock ครบสี่เดือนแล้วค่ะ รอยแผลแทบไม่เห็นแล้วค่ะสำหรับคนที่จะดึง facelock นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ไม่เห็นเลยค่ะ คือเดือนสองเดือนแรกก็แทบไม่เห็นแล้วค่ะ ดูท่านที่สี่เดือนก็ไม่ไม่เห็นเลยค่ะ แถวเนี้ยนะคะ แถวเนี้ยแทบจะไม่เห็นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เฟซล็อคสองช่วงมันยาวมาถึงตรงนี้ค่ะ เฟซล็อคตรงตากับตรงนี้ค่ะ
ค้างไว้นิดนึงนะครับ อ่าขอขอขออีกทีนะครับ เอาเอาจากบนไปล่างเลย โอ้โห นี่แผลนี่ไม่มีเลย คุณพี่อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดค่ะห้าเจ็ดค่ะ
โอ้หน้าเด็กหน้าเด็กมากอย่างนี้ต้องไลฟ์สดแล้ว
ห้าเจ็ด จ้าแผล ร่องที่เห็นชัดเลยค่ะ จะดูหน้าแก่ดูหน้าเศร้าๆ แล้วก็ตาก็จะเป็นตกๆอะค่ะ แต่งแต่งตายากมากเลยเวลาจะแต่งหน้าทำตาแต่งตาอะไรจะติดขนตาอะไรก็ยาก ก็เลยมาทำให้คุณหมอ เพราะตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ คือนี่ก็มีปัญหาแรกๆ ก็ไปเติมฟิลเลอร์ จะแต่แรกคิดเอยจะร้อยไหม คิดไปคิดมาหน้าเราจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องไอ้เนี่ยค่ะ คีลอยด์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ไม่อยากกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นคีลอยด์เป็นตุ่ม ก็เลยมาปรึกษาที่นี่ที่นี่ก็ให้เราก็กลัวแต่แรกนึกว่าจะเป็นคีลอยด์แต่ที่นี่ดีนะคะ ก็คือเขามีการฉีดเหมือนไม่ให้เราเป็นคีลอยด์ด้วยค่ะทำให้เราแผลเราเรียบง่ายเร็ว ก็มีปัญหาแล้วคนที่จะมาทำแต่แรกนึกว่าจะเจ็บมาก ไม่เจ็บเลยทำวันแรกก็ไม่เจ็บไปทำงานได้เลยค่ะ แค่วันแรกวันที่สองไปทำงาน ไม่ไม่เจ็บไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วที่นี่ก็ดูแลดีค่ะ ล้างคอยล้างแผลให้ มีการบริการหลังหลังแบบหลังทำแล้วมาเรื่อยเลยค่ะ มียามาทา มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอดูแลให้ตลอดค่ะ จนปัจจุบันคุณหมอบอกไม่ต้องมาแล้วแผลสวยแล้ว ก็เลยวันนี้ก็คงต้องปิดเคสค่ะ
แต่เดิมเนี่ยเราทำเป็นแบบแผลยาว สุดท้ายก็บวมนะครับ แล้วก็เจ็บปวดมากกว่าปกติ เราได้ดัดแปลงเทคนิคมาสู่ความเป็นเทคนิค facelock ของเรา แผลเล็กลง สั้นลง ความเจ็บปวดก็น้อยลง เราสามารถทำได้สองประการครับ ในการที่ทำให้เราดูอ่อนวัยนะครับ กลับไปสู่ตอนที่เราอายุน้อยๆ อย่างแรกก็คือเรื่องของการทำโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ก็ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นร้อยไหมนะครับ หรือเราไปทำเลเซอร์ แต่ผลเนี่ยที่เราได้รับส่วนใหญ่แล้ว มันก็จะอยู่ได้ประมาณแค่ สองสาม เดือนครับ แล้วในที่สุดมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิม ต่อมาวิธีการที่สองก็เป็นการผ่าตัดนะครับ ก็มีหลายวิธี ซึ่งการผ่าตัดตรงนี้ก็เป็นการผ่าตัดเพื่อยกกระชับดึงหน้าให้ตึงขึ้น แต่เดิมเนี่ยเราทำเป็นแบบแผลยาวนะฮะ ดมยาสลบทำทั้งใบหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อให้เกิดอันที่หนึ่งก็มีความเจ็บปวดมากกว่าปกตินะครับ อันที่สองก็คือต้องนอนนอนโรงพยาบาล เนื่องจากว่ามันต้องใช้ยาสลบนะครับในการทำเนื่องจากการผ่าตัดค่อนข้างจะยาว ใช้เวลาในการผ่าตัดประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็คือทำให้สุดท้ายก็บวมนะครับแล้วก็เจ็บปวดมากกว่าปกติ ซึ่งตรงนี้เราได้ดัดแปลงเทคนิคมาสู่ความเป็นเทคนิค facelock ของเราที่ทำให้อันที่หนึ่งก็คือแผล เล็กลงสั้นลง อันที่สองไม่ต้องนอนโรงพยาบาลครับ สามารถใช้ยาชาทำเป็นส่วนๆแล้วก็ทำเสร็จแล้วความเจ็บปวดก็น้อยลง แผลที่เห็น ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นเส้นเล็กๆด้วยเทคนิคในการเย็บพิเศษของเราด้วย และสุดท้ายก็คือความเจ็บปวดนะครับที่ ทำให้น้อยลงหน้าบวมไม่นาน คนไข้ที่มาทำกับเรา เราพบว่าหลังจากทำวันนี้พรุ่งนี้เรามาเปิดแผล คนไข้ก็สามารถไปใช้ชีวิตประจำวัน นะครับไปทำธุรกิจไปลันล้าช้อปปิ้งไปซื้อของไปทำอะไรได้เหมือนคนปกติเลยครับการใช้ยาแก้ปวด ส่วนใหญ่แล้วบางคนก็ไม่ต้องใช้เลย นะครับบางคนก็กินพาราเซตามอลแค่เพียงวันสองวัน เพราะคนไข้ส่วนใหญ่จะบอกแค่เพียงว่าเขารู้สึกตึงๆนะครับแต่ไม่เจ็บปวดอะไร ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของการเทคนิค ทำ facelock ของเราครับ